Tech on time.
ช่วงนี้ขอเอาใจคนรักสุนัขกันบ้าง ผมเชื่อว่าคนรักสุนัขทุกคนนะครับ ต้องดูแลสุนัขเป็นพิเศษถูกต้องไหมครับ บริษัท Fujitsu แห่งประเทศญี่ปุ่น ได้คิดผลิตปลอกคอบันทึกสุขภาพสุนัขขึ้นมาครับ ซึ่งความพิเศษของปลอกคอชิ้นนี้ก็คือ สามารถบันทึกกิจกรรมจำนวนการก้าวเดิน หรือบันทึกสุขภาพของสุนัข เพื่อให้เจ้าของสุนัขนั้นสามารถตรวจสอบข้อมูล เพื่อง่ายต่อการจัดการดูแลสุขภาพและสุนัขได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยใช้เทคโนโลยีในการตรวจจับความเปลี่ยนแปลงที่ใช้ในมนุษย์เนี่ยแหละฮะ นอกจากนี้นะครับปลอกคอนั้นยังมีความพิเศษก็คือมีขนาดเล็ก มีน้ำหนักเบา เพราะว่าลักษณะทางกายภาพเหมือนปลอกคอสุนัขทั่วๆไปนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้ฮะจะมีจุดเด่นอยู่ที่ใช้พลังงานน้อยมาก และสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลแม้ในขณะที่สุนัขนั้นนอนหลับอยู่อีกด้วย วิธีการตรวจเช็คข้อมูลในปลอกคอทำง่ายๆครับ เพียงแค่นำตัวเก็บข้อมูลที่ปลอกคอของสุนัขไปวางไว้ใกล้ๆกับโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ เพียงเท่านี้ครับก็จะสามารถดึงข้อมูลไปเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ นอกจากนี้นะครับเจ้าของสุนัขนั้นยังสามารถอัปโหลดข้อมูลเข้าเว็บไซต์ของตน แล้วให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ การแสดงผลข้อมูลนั้นจะแสดงในรูปแบบของกราฟ เพื่อให้เข้าใจง่าย สามารถติดตามผลข้อมูลเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงได้อีกด้วย
Tech on time.